ใช่ เปิดฝาหนูกันครับ ลูกหนูสวยๆครับลูกหนูสวยๆ เดินเปิดฝาหนู ครับ เปิดฝาทุกเช้าเปิดฝาทุกเช้า นี่ก็ลูกหนู เดินเปิดฝานะครับเปิดฝา ตอนกลางวันผมจะเปิดฝาไว้นะครับ กลางวันจะเปิดฝาไว้ นี่ครับนะครับ ลูกดกครับ ผมจะเปิดฝาไว้นะครับกลางวันนะครับให้อากาศมันถ่ายเท นะครับ นี่ครับ พออากาศถ่ายเทดีๆหนูก็จะไม่มีกลิ่นนะครับ ครับ บ่อก็จะสะอาดนะครับ ครับ จะเปิดฝาไว้กลางวัน ครับ เปิดฝาแล้วหนูก็จะเชื่องนะครับ ไม่เปลี่ยวนะครับไม่ดุนะครับดูนะครับ ก็เราเปิดฝาอย่างนี้นะครับกลางวันก็จะเปิดฝาไว้ จะปิดแต่ตอนกลางคืนนะครับ ครับ ครับปิดตอนกลางคืน ตอนเช้าเราก็จะเปิดนะครับ พ่อแม่พันธุ์นะครับใหญ่ๆนะครับไซส์ใหญ่ๆนะครับ ไม่ดุนะครับไม่ดุ นะครับมาครับ หนูครับนี่ลูกหนู ครับ ครับ เราก็จะเดินเปิดนี้นะครับ เปิดนะครับ เปิดนะครับ เปิดนะครับกลางวันนะครับ กลางคืนจะปิด กลางวันเปิดให้อากาศมันถ่ายเทนะครับ อากาศถ่ายเท บ่อก็ไม่เหม็นนะครับเพราะอากาศมันถ่ายเท นะครับ นะครับ ระบบน้ำเขาก็จะถังแบบนี้นะครับ เติมนะครับแล้วก็ให้ไหลกินตามนี้ ระบบน้ำนะครับระบบน้ำนี่นะครับระบบน้ำเราจะใช้อย่างนี้นะครับ นี่นะครับ เข้า แล้วออก เข้าแล้วออกนะครับ นะครับ นี่ครับ หนูเราจะไม่ดุนะครับเพราะเราจะเปิดฝาไว้อย่างนี้นะครับ นะครับ กลางวันต้องเปิดฝาให้อากาศมันถ่ายเท ดูครับแล้วเปิดอย่างเงี้ยเขาก็ไม่ตกใจนะครับ นะครับถ้าเราเปิดฝานะครับถ้าเราปิดหรือมีของกั้นหนูมันจะดุ หนูมันจะดุนะครับ นี่ครับ ดูนะครับ นี่ก็คลอดใหม่หรือเปล่านี่ครับคลอดใหม่อีกแล้ว ดูครับ นี่ครับคลอดใหม่นะครับ นี่ครับ ลูกยังไม่ได้แยกเลยครับ ครับแล้วก็จะเปิดไว้ประมาณนี้นะครับ เปิดไว้เปิดไว้ ผมจะเปิดไว้ตลอดนะครับกลางวัน จะปิดเฉพาะตอนกลางคืน นะครับ หนูก็ไม่ดุ เปิดไว้แบบนี้เลยนะครับ เอ้ยพ่อแม่พันธุ์ตัวสวยๆนะครับ สายพันธุ์ดี นะแล้วเปิดฝาครับยังนอนให้ลูก นุ่มลูกอยู่เลย ดู ดู ครับ นี่ ครับ ทุกเช้านะครับจะเปิดนะครับ เปิด เปิดฝาทุกวัน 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 ครับเราต้องเปิดนะครับเปิดฝาไว้ กลางวันนะครับเปิดฝานะครับนี่คือฟาร์มของเรา นะครับ ท่านไหนที่สนใจในการเลี้ยงหนูหรืออยากเลี้ยงหนูนะครับติดต่อได้ตามนี้นะครับ ติดต่อได้ตามนี้เลย ครับ นี่ครับกลางวันจะเปิดไว้แบบนี้เลย บ่อก็จะไม่เหม็นหนูก็จะ เชื่องนะครับ นี่ครับเปิดฝา ดูได้ตามสบายนะครับ นี่เราต้องเปิดไว้อย่างนี้เลยนะ ปิดเฉพาะตอนกลางคืน กลางวันก็เปิดไว้อย่างนี้เลย ในการแนะนำนะครับ <coughs> หรือถ้าใครหนูไม่ค่อยคลอดหรืออากาศร้อนไม่คลอดนะครับวิธีการของผมนะครับ ผมจะไม่เทพื้นปูนนะครับ นี่ จากนั้นผมก็จะฉีดน้ำนะครับ ฉีดน้ำใส่ใส่พื้นให้มันเย็นๆนะครับฉีดน้ำเข้าพื้นให้มันเย็นๆพออากาศเย็นแล้วหนูมันจะนอนได้สบายนะครับตอนกลางวันเปิดแล้วก็อากาศถ่ายเท ถ้าถ้าบ่อเรา สะอาดนะครับ ถ้าบ่อเราสะอาด ไม่เหม็นไม่มีกลิ่น หนูก็อยู่แบบสบาย ก็ผสมพันธุ์ดีคลอดได้ตลอดนะครับ ครับบ่อผมจะประมาณนี้นะครับ จะไม่มีกลิ่นนะครับ ถ้าระบบน้ำเราดี ก็จะไม่มีกลิ่นนะครับ ระบบน้ำนี่ครับ กัดแล้วก็ปล่อยนะครับ พ่อแม่พันธุ์ก็อยู่ตรงนี้ครับบ่อสะอาด ครับ ครับ ดูลูกหนูผมครับสังเกตว่าทำไมลูกหนูผมนึง ดูครับดูความสวยนะครับ ความสวยเพราะบ่อเราสะอาด นะครับ ถ้าใครคิดอยากจะเลี้ยงต้องศึกษาระบบน้ำ กลางวันต้องเปิดฝาให้ถ่ายเท ปิดเฉพาะตอนกลางคืน ให้อากาศมันถ่ายเทได้ พื้นก็ต้องเป็นพื้นดินนะครับ ถ้าอากาศร้อนก็ฉีดน้ำนะครับ อากาศร้อนก็ฉีดน้ำ หนูก็จะเย็นสบายแล้วก็นอน นะครับ ก็ดูของผมครับกลางวันครับนี่ดูการนอนครับ ขณะคนเดินผ่านยังไม่ตกใจเลย ก็นอนอย่างนี้ครับ นอนแบบ เนี่ยเดินผ่านนะครับ ก็นอนสบายครับ อืมครับ ถ้าบ่อไม่ไม่มีกลิ่นไม่เหม็น ระบบถ่ายเทดี หนูก็อยู่สบาย เลี้ยงง่ายแล้วก็โตเร็ว ถ้าบ่อมีกลิ่นชื้นเหม็นหรือเปียก หนูก็จะไม่ค่อยโตแล้วก็จะไม่สวย หนูก็จะเป็นผื่นแดงนะครับ แล้วบางบางทีอาจจะมีการกัดลูกด้วย ถ้าบ่อไม่สบายสะอาด ถ้าบ่อเราสะอาด อากาศถ่ายเทดี หนูจะไม่มีการกัดลูก การเลี้ยงไม่ต้องเอาอะไรไปปิดครับ เปิดให้โล่งอย่างนี้เลย นะครับ นี่ครับ อย่างนี้นะครับ วันนี้พาชมแค่นี้นะครับ แล้วก็ แนะนำวิธีสำหรับมือใหม่ ถ้าท่านมือเก่าแล้ว ถ้ามีข้อดีกว่านี้ก็ช่วยแนะนำนะครับ เผื่อหลายท่านที่มือใหม่อยากเลี้ยงนะครับ ขอบคุณครับที่ติดตาม ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาดูและเข้ามากดติดตาม สวัสดีครับผม